เอาล่ะขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมก็อยู่กับแบบ Piggy เช่นเคย วันนี้มีอีเวนต์เว้ย ของเราทำของอีเวนต์แล้ว ซึ่งพอดีตอนนั้นผมมีหาเรื่องคลิปนิดนึงนะ ผมก็เลยจะแบบไม่ลงคลิปนะอาจจะไม่ลงคลิปไม่ลงคลิปนี้ด้วยมั้ง ถ้าไม่ลงก็ วัน เอาตายเลย ตายตั้งแต่แรกเลย โอเค ผมขำตัวเองว่ะเพราะว่า คือเราตายแบบโง่ๆเลยไง อันนี้น้องเรา จะบอกว่าสอน ทำบักมั้งน้อง สงสัยน้องผมสอนทำบักอะ อ๋อแล้วประเด็นคือผมตายแบบงงๆมาก คือผมตายแบบงงๆอะหายทำไมที่มันงงตรงไหนเลยทุกคน คือก็คือผมอะผมไม่รู้ไงอ้าวน้อง ขอทักทายน้องเป็นไง ตายตั้งแต่นัดแรกเลย ตอนแรกยังเลือกพี่อยู่เลยนะ ทำไมตอนนี้ไม่เลือกพี่แล้ว ช่างเลย ก็ผมอายุมากกว่าน้องไง แล้วประเด็นคือ เดี๋ยวพอผมพูดน้องกันนะ เอาข้อความ อ๋อ พี่ตายตั้งแต่นัดแรกเลย นัดแรก อ๋อพี่ตายตั้งแต่นัดแรกเลย คือพิกกี้แม่งชูกูไม่เห็นพิกกี้ไง คือผมได้ยินเสียงเดินนะพิกกี้ไงตอนแรกอะ จนพิกกี้โผล่มา ใช่ พี่ตายอยู่ เพราะพี่ไม่เห็นพิกกี้เลยตาย ก็พี่ไม่เห็นพิกกี้เลยตาย <laughs> เห็นตายแบบว่าโง่มากอ่ะ แต่ผมถามน้องก่อนนะว่ารู้เรื่องอีเวนต์ยัง รู้เรื่องอีเวนต์ยัง อีเวนต์ยัง รู้เรื่องอีเวนต์ยัง เดี๋ยวผมบอกว่ามีอีเวนต์ใหม่ก่อน มี อีเวนต์ใหม่มานะ มีอีเวนต์ มา ใหม่ นะ มีอีเวนต์มาใหม่นะ พี่เวล พี่เวล สี่ ละ พี่เวลสี่ละ สี่สามว่ะสี่เหรอ เอาสี่ไปแล้ว โอเคของแค่สองคน ของผมเหลือแค่คลิกห้า คลิกห้าห้าคน งงน้องน้อง น้องคอยงงแล้ว มันจะมีเวลอยู่ มีเวลอยู่นะ คือผมต้องคุยกับน้อง เพราะผมต้องคลิกห้า ผมเอาอันนี้ก่อน เพราะว่ามันได้แบบนี้เลย แต่ละคนมีคนอังกฤษโหวตด้วยก็คือเขาโหวตได้ว่าคนอังกฤษ อังกฤษอเมริกันเขาทำไงดี อ่ะ พี่ไม่ได้เป็น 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 อะไรคืออีน้องนี่เนี่ย น้องคงไม่ถ่ายคลิปมั้ง คือเราถ่ายคลิปแค่คนเดียวไง คือจากแล้วประเด็นคือผมไม่ได้บอกน้องเลยนะว่าผมมาถ่ายคลิปอ้าวโอ้โหอีน้องนี่ ไวเหลือเกิน เราก็ทำบั๊กไง ถ้าผมบั๊กไง น้องคนนี้มันก็ทำบั๊กกันไง เดี๋ยวผมให้ จริง จัดการไม่เลย ผมไปด่า เมื่อไรบอกทำอะไรเกี่ยวมันไม่เสร็จหรอก แค่โอเทพเกิน โอ้ยน้องนี่ก็ไวเกิน น้องผมก็เล่นเทพเหมือนกันนะว่าไป ไอ้8-5คือน้องคง คือน้องผมคงยังไม่รู้มั้งว่าผม เน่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  เน่จุ๊บผมขนาดนี้พี่ก็ไม่ เล่นพี่แล้ว น้องรู้หรือเปล่าว่าเป็นเรา ผมชอบเล่นแกล้งน้องว่ะ ชอบเล่นแกล้งน้องนะจริง แล้วเราคงไม่รู้ว่าเป็นแฝด เราเป็นตัวแฝดอะ เฉียด เดียว ตายจริงทำไมช่วงนี้ผมฝีมือตกวะ เอาน้องกว่าน้อง ไม่คิดน้องค่ะคิดน้อง คือผมยังฆ่าใครไม่ได้นะตอนนี้ จะใช้วิธีดัก อย่าหาไว้ไม่เห็นอย่าหาไว้ไม่เห็นอย่าหาไว้ไม่เห็น รู้สึกว่าไม่ยอมใครเลยเว้ย น้องไม่ยอมเลย คือน้องผมน่ารู้นะว่าน่าจะเป็นผมแหละ เพราะว่า skill เขาต้องมีคนหนึ่งเข้าไปแล้วคนหนึ่งดักอะ ให้ผมไปเข้าตัวดีกว่า โอ้ยน้องน้องน้อง น้องผมก็เล่นเทพจัดเลยจริง ตายแล้วห้าแล้วเว้ย สู้น้องไม่ได้หรอ นี่น้องไม่ได้ทั้งที นี่น้องไม่ได้สักที แล้วผมปิดคลิปดีกว่าว่ะ